สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงสุราษฎร์ธานีชุมทางหาดใหญ่ถึงสงขลาระยะทาง 321 กิโลเมตรวงเงินค่าก่อสร้างราว 66,000 ล้านบาทที่จะมีการก่อสร้างเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวนี้กันนะครับ โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงสุราษฎร์ธานีถึงชุมทางหาดใหญ่ถึงสงขลาเป็นหนึ่งในเส้นทางสำคัญของโครงการพัฒนาเครือข่ายรถไฟทางคู่ของประเทศระยะทางประมาณ 321 กิโลเมตรโดยใช้วงเงินงบประมาณกว่า 66,000 ล้านบาทโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อลดความล่าช้าและเพิ่มความถี่ของขบวนรถการเปลี่ยนจากรางเดี่ยวเป็นรางคู่จะลดความจำเป็นในการรอหลีกลดคอขวดและทำให้อัตราความตรงต่อเวลาดีขึ้นเพิ่มความสามารถในการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารช่วยขยายศักยภาพการขนส่งทางรางของภาคใต้และเชื่อมต่อระบบโลจิสติกส์ระหว่างภูมิภาคต่อยอดการพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่ตามแนวเส้นทางออกแบบเพื่อลดจุดตัดระดับถนนและมลพิษจากการใช้เชื้อเพลิงเมื่อเทียบกับการใช้ถนนขนส่ง ซึ่งขณะนี้ผ่านการอนุมัติจากสภาพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติแล้วและอยู่ระหว่างการเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอนุมัติโครงการเร็วๆนี้นะครับสำหรับเส้นทางดังกล่าวผ่านพื้นที่ 4 จังหวัดได้แก่อยู่ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีระยะทาง 65 กิโลเมตรในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชระยะทาง 119 กิโลเมตรอยู่ในเขตจังหวัดพัทลุงระยะทาง 77 กิโลเมตรและอยู่ในเขตจังหวัดสงขลาระยะทาง 60 กิโลเมตรนะครับโดยมีสถานีรวม 65 สถานีรูปแบบทางมีทั้งทางยกระดับระดับดินและการขุดอุโมงค์เมื่อโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับและเปิดให้บริการจะช่วยยกระดับประสิทธิภาพของระบบขนส่งรถไฟให้มีความรวดเร็วปลอดภัยและทันสมัยมากยิ่งขึ้นส่งผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคและท้องถิ่นอีกทั้งยังประหยัดเวลาและลดต้นทุนการเดินทางรวมถึงเชื่อมโยงโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนสินค้าและบริการทั้งในเขตเมืองชนบทและระหว่างประเทศให้มีความต่อเนื่องและให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทั้งนี้คาดว่าภายในปีแรกในการเปิดให้บริการจะมีผู้โดยสารประมาณ 7.7 ล้านคนต่อเที่ยวต่อปีและในช่วง 10 ปีถัดไปจะเพิ่มเป็น 10.4 ล้านคนก่อนจะขยายตัวเป็นประมาณ 16.1 ล้านคนภายใน 20 ปีหลังเปิดให้บริการนะครับนี่ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการดีๆที่เราหยิบนำมาเสนอให้คุณผู้ชม ได้รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวถ้ามีข่าวความคืบหน้าหรือโครงการดีๆอื่นๆเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ